ตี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  สวัสดีครับวันนี้พบกับมีมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาได้รับพัสดุมาจาก เดชาฟาร์มสระบุรีครับผม ข้างในจะเป็นอะไรไปแกะดูกันเลยครับ มันมีแกลบด้วยทุกคนนี่แกลบ มาร์คจะเฉลยให้ฟังว่าในนี้คือไข่เชื้อนกกระทาที่มาร์คประมูลได้มานะครับผม ก็ มาร์คจะมาบอกวิธีว่า เมื่อเรารับไข่เชื้อมาแล้ว เราควรทำอย่างไรกับมันบ้าง ครับผมแต่การซื้อไข่เชื้อนี่มีมีความเสี่ยงนะครับ เสี่ยงอะไรเดี๋ยวมาร์คจะบอกท้ายคลิปแล้วกันว่ามันเสี่ยงอะไรบ้างแต่ตอนนี้ เราต้อง เอาแกบออกก่อน นี่ครับก็ เจอไข่นกกระทาแล้ว เห็นไหมครับนี่ ข้อแรกสิ่งแรกที่เราควรทำนะ เราต้องนับมันก่อนว่าได้ตามเท่าที่เราตกลงกันไว้ไหม ในกล่องนี้ มาร์คทำการประมูลมาหนึ่งร้อยฟองกับประกันแตกประกันแตกนี่หมายถึงว่าอ่าเพิ่มมาให้สิบฟองก็เท่ากับในกล่องนี้จะต้องมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบฟองฉะนั้นเราจะเอาเก็บออกไปด้วยและนับไปด้วยนับดูว่าจะครบกันหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม
สี่ห้า หกเจ็ดแปด
หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า ครับก็ในนี้ ในนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าฟองกับ แตก หนึ่งฟองก็จะกลับเป็นหนึ่งร้อยสิบฟองโอเคตามข้อตกลงครับส่วนไข่แตกนี้มันอยู่ในประกันสิบฟองฉะนั้น ก็ถือว่าครบครับ ต่อมานะครับหลังจากที่ เรา นับเสร็จแล้วว่า มันครบตามจำนวนตามที่เราตกลงกันไว้ต่อมาก็คือการเช็คไข่ครับที่จริงเราควรจะเช็คกลางคืนโดยการใช้แฟลชมือถือสองมุมไหนก็ได้สมมติว่า นี่เป็นมือถือนะครับแล้วก็แฟลชขึ้นมาแล้วเราก็จี้ลงไปแล้วเราก็ดูรอยแตกของมัน เพราะว่าเราดูแบบนี้เราไม่สามารถดูได้เลยว่าไข่ร้าวหรือเปล่าแล้วไฟมันจะส่องเข้ามาแล้วเราจะมองเห็นว่า อันไหนแตกหรือไม่แตก จากการเช็คคร่าวๆของมาร์คในการจับไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยคือ อ่าไม่มีไม่มีบุบ มีฟองเดียวคือแตกเลย แตกเลย ต่อไปเราก็จะไปใส่ตู้ฟัก ต่อไปมาก็จะเอาไปใส่ในตู้ฟักครับ นี่เป็นตู้เย็นที่มาร์คทำในคลิป เฉลี่ยใส่เท่ากันนะ นี่มาร์คก็ให้ดูมาร์คแบ่งเป็น ชั้นละ สามสิบห้าฟอง มีชั้นนี้สามสิบเจ็ดฟอง ก็มีนี่เพิ่งออก เห็นไหมครับ ตัวเล็ก เพิ่งออก เดี๋ยวเอาให้ดู เพิ่งออก ขนเพิ่งแห้ง แล้วก็มี นี่กำลังเจาะ กับ นี่ นี่ก็กำลังเจาะ ครับผม ก็มีประมาณนี้ ส่วนเวลาเรากลับไข่เราก็ใช้เป็นแบบมือครับ ก็จะกวนแบบนี้เลย เป็นการกลับไข่ แต่มือเราต้องค่อยๆนะ อ่า มาร์คให้เทคนิคที่มาร์คเอา กระสอบ มาตัดวางไว้ เพราะว่า เวลา ลูกมันเกิดมาปุ๊บ มันก็จะได้เดินได้ เพราะมัน มัน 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 มันมีความฝืด แต่ถ้าเกิดเป็นตะกร้า มันก็จะตกลงตะกร้า ทำให้ตีนหักได้ครับผม อีก สิบเก้า วัน มาดูผลงาน ครับ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปว่าไข่เชื้อมีความเสี่ยง เสี่ยงอย่างไรบ้างครับผม ก็หนึ่ง ตัวผู้กับตัวเมียหรือพ่อกับแม่เนี่ยครับ อาจจะผสมแล้วไม่ติดเชื้อ ก็สำหรับนกกระทาเนี่ยมันสามารถไข่เป็นไข่ลมได้ อาจจะไม่มีเชื้อ นี่คือประเด็นแรก สอง การขนส่งสะเทือน หรือร้อนเกินไปก็มีผลที่ทำให้ไข่เชื้อขาด สะเทือนหมายถึงแบบสมมติว่าเราวางแรง มีการเกิดการร้าวเกิดขึ้น หรือการขนส่งเวลาส่งมาเงี้ย รถเขาก็จะเป็นโครง ถูกไหมครับ เป็นโครง ข้างในอาจจะมีอุณหภูมิสูง ทำให้เชื้อขาดได้เหมือนกัน หรือข้างในร้อนมาเจอฝน ทำให้อุณหภูมิข้างในเย็นฉับพลัน ก็ทำให้เชื้อขาดได้เช่นกันครับผม แล้วก็ สาม อาจจะ เชื้อไม่แข็งแรงนั่นหมายถึงว่า สมมติว่าเราฟักไปแล้ว หนึ่งสัปดาห์ เราไปส่องเชื้อ เชื้อมี ความชื้นอาจจะไม่คงที่ หรือตู้มีปัญหา หรืออะไรก็ช่าง เชื้อหยุดการเจริญเติบโต ก็จะทำให้อยู่แค่นั้น ว่ามีเส้นเลือด แต่ว่าไม่มี ไม่เกิดการฟักเกิดขึ้น นั่นครับก็เป็นสาเหตุหลักๆ แต่ยังบอกไว้ว่า ใครที่จะซื้อไข่เชื้อ มันได้ถูกครับ มัน มันได้ถูกจริงๆ มันได้ราคาถูก ฟองหนึ่งก็จาก ฟองละบาท บาทห้าสิบ หรือเป็นพวกไข่ก็อาจจะฟองละสามสิบ สามสิบห้า แต่ว่าเราก็ต้องมาเสี่ยงว่าเราจะได้ลูกไก่หรือลูกนกหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ชัวร์ๆก็ซื้อเป็นตัวมาเลยครับ นกกระทาก็คือซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเลยตัวละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท อย่างสมมติ หนึ่งร้อย บาทก็จะได้แค่ สี่ ตัว ไม่รวมค่าส่ง แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นไข่ หนึ่งร้อย บาทก็อาจจะได้ สิบถึงยี่สิบ ฟอง ค่าส่งอีกนิดหน่อย แต่การส่งสัตว์ที่เป็นตัวก็จะแพงกว่าส่งที่เป็นไข่ เพราะว่าไข่นี้เขาตีเป็นพัสดุครับผม ก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ หากใครคิดว่ามันมีสาระหรือว่าชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คทำคลิปหน้าด้วยละกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย